สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ อันนี้หวายก็จะรัดใหม่นะคะ เพราะว่าตรงเหล็ก ตรงนี้รัดไว้รอยกันรัดไว้นี่ชำรุดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ไม้ก็จะเป็นไม้มงคล น้ำบูชามาก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะนี่ค่ะรอย ลูกเหล็กชำรุดนะคะ เจ้าของเก่าที่เขา ครอบครองอยู่บูชาไว้นะเขาสั่งให้ช่างทำหวายขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกท่านช่างก็อยู่หลังวัดนั่นเองนะคะ ทุกท่าน คนเก่าคนแก่เนาะที่ เคย รับใช้ครูบาอาจารย์ รับใช้หลวงพ่ออยู่นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ เก่าแก่มากเลยมารับชมทั้งในนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ด้ามรวมฝัก 13 นิ้ว เฉพาะ มีด 8 นิ้ว 8 นิ้ว ไม่ถึง 8 นิ้วดีนะคะ ทุกท่านไม่ถึง 8 นิ้วดีเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสวยงามมากเลย เฉพาะใบมีดนี่ค่ะ อันนี้เป็นช่างสอนนะคะ ทุกท่านช่างสอนนะคะ ลายน้องสิงห์จ้ะ ลายน้องสิงห์สวยงามมากๆนะคะนี่ค่ะ สมัยก่อนช่างสอนท่านมีฝีมือมากๆ แล้วก็จะใช้ซิวใช้สวรรค์นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ กนกดอกไม้นี่ค่ะนี่ลายน้องสิงห์นะคะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีความเก่าแก่นะคะ นี่ค่ะมีดเล่มนี้ อายุ 90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ก็จะมีรอยแตกรอยร้าวเป็นการธรรมดาเนาะอายุ ก็ 90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะพุทธคุณของครูบาอาจารย์นะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ปกปักรักษาผู้คนให้รอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใครมี ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายหรือว่า เปิดร้านนะคะ ทุกท่านเปิดร้านค้าร้านขายเนาะค่ะ เราบูชาท่านไปไว้ที่ร้านนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็จะ12 นิ้วนะคะ ยาวกว่ากันนิดนึงนะคะ ทุกท่านอันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะนี่ค่ะ ด้ามงานะคะ ทุกท่านด้ามงาฝักไม้นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปินโตนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะนี่นาคนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะมีดสองกษัตริย์นะคะ ด้ามก็จะสวยงามมากนะคะ ทุกท่านนี่คือ งาแท้ๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีดเล่มนี้ก็จะประมาณ 80-90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูแม้ดูค่ะ ดูเม็ดปลาเนี่ยค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูการเข้าฝักนะคะ สวยงามมากๆ เรามารับชมข้างในกันนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ ทุกท่าน เฉพาะใบมีดก็ 7 นิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ทุกท่าน7 นิ้วกว่าๆนิดนึง กระทัดรัดนะคะ ทุกท่านไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป สำหรับท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านชายพกพาใส่กระเป๋านะคะ กระเป๋าเป้กระเป๋าคาดหน้าอกนะคะ ทุกวันนี้มีกระเป๋าหลายรูปแบบเนาะให้เราได้เลือกนะคะ นี่ค่ะ สันมีดก็จะสวยงามหนานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น นะโมพุทธายะแล้วก็จะรอยจานรอยลงคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นรอย นี่ค่ะ ท่านก็จะจานไว้นะคะ ทุกท่านคาถาอาคมของหลวงพ่อเดิมแล้วก็ นาคสมพงษ์นะคะ นาคเกี้ยวลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนี้มีความสวยงามมากนะคะ ทุกท่าน ท่านใดค้าขายทำธุรกิจการงานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ น้ำแนะนำมีดเล่มนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ บูชาไปไว้ติดร้านนะคะ หรือว่าเอาไปประดับบารมีที่เรามีบริษัทนะคะ ทุกท่าน การค้าการขายนะคะ ทุกท่านที่ติดติดขัดขัดก็อธิษฐานจิตท่านนะคะ ขอท่านให้ราบรื่น แล้วก็ให้การค้าการขายธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็พุทธคุณของท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพ หรือว่าวิญญาณนะคะ วิญญาณล่อนเล่นะคะ ทุกท่านนะคะ เราไปไหนมาไหนขับรถขับลาเนาะกลางค่ำกลางคืนแล้วก็พกไปนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ที่น้ำจะหา มีดยุคต้นๆและกลางๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำขอสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ